หนังสือ ใครใครก็อยากอ่าน
พ่อพ่อ แม่ให้ตามไปกินข้าว
ก่อนคิดตัดสินใจทำอะไร คงจะดีถ้าเราทุกคนได้นึกถึงภาพความรักความอบอุ่นที่มีให้กัน สารรัก โครงการสนับสนุนสถาบันครอบครัวจาก เอ ไอ เอส
ก็มีอีกเล่มหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน
ครับผม
ขอเป็นเล่มนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
Key message ของหนังสือเล่มนี้นะคือชื่อหนังสือ
หนังสือว่าชื่อหนังสือว่าไงคะ
It's not how good you are, it's how good you want to be
อืม
จริงๆจริงๆไม่ต้องซื้อเล่มนี้ก็ได้ <laughs> อ่านปกก็จบแล้วนะไม่คือล้อเล่นนะฮะคือว่าหนังสือเล่มนี้เขียนโดยพอลอาร์เดนซึ่งเคยเป็นทำงานด้านเดียวกับด้าน โฆษณา
โฆษณาค่ะ
เขามีความคิดแตกต่างแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง
อืม ค่ะ
เหมือนกับ ฝันให้ไกลไปให้ถึงอะไรลักษณะประมาณนั้นนะคิดว่าตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะชีวิตนี้คุณก็จะเป็นได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณมีหนึ่งร้อยยี่สิบคุณก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบได้
อืมชื่อหนังสือมันจะยาวนิดนึงพี่พอช่วยแปลเป็นภาษาไทยให้น้องๆฟังหน่อยได้ไหมคะประมาณว่ามันไม่ใช่แค่ตอนนี้คุณเป็นยังไงใช่ไหมคะ
อ่าแต่มันอยู่ที่ว่า เราอยากจะเป็นอะไรมากกว่าเราอยากจะเราอยากจะเก่งแค่ไหนอ่า
อืม ค่ะ เห็นข้างในพับไว้เยอะเลย
ใช่ ใช่ครับใช่
ช่วยเลือกอันที่ถูกใจเป็นพิเศษให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
Without having a goal, it's difficult to score. ถ้าคุณไม่มีเป้าเลยคุณจะยิงธนูไปโดนได้ยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืมคือถ้าไม่ตั้งเป้าไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
จริงๆนิดเดียวเองเนาะเป็นหนังสือที่มีตัวอักษรเยอะมากไอ้น้อยมาก
ใช่
แต่ว่าภาพมีมีสเปซมีอะไร
ใช่ผมชอบหนังสือเล่มนี้เพราะว่า
อืม
ด้วยตัวหนังสือเองมันก็แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ของเขา
ตัวอักษรนิดเดียวเองนะคะแทบจะพอเห็นแล้วมันไม่กลัวที่จะอ่าน
อืมเขาบอกเนี่ย try to do things that you you are incapable of สิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้
ให้ลองทำในสิ่งที่ทำไม่ได้
ยิ่ง ยิ่งยิ่งต้องทำให้ได้
คุณพอได้ลองทำในสิ่งที่ทำไม่ค่อยได้บ้างไหมคะ
<laughs> ก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ทำหนังสืออย่างเงี้ยเป็นสำนักพิมพ์อย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
ผมก็ทำเริ่มจากศูนย์คือผมไม่รู้จริงๆคือเป็นแต่ผู้อ่านเป็นผู้บริโภคไม่รู้ว่าหรอกว่ากว่าหนังสือจะออกมาเล่มนึงต้องทำอะไรบ้างพอเรามี
ค่ะ
จุดหมายปลายทางเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีเส้นให้เราเดินตามไป
ค่ะ
มันก็เจออุปสรรคเจออะไรบ้างอันดับแรกคือคุณต้องมีเป้าหมายก่อนผมทำบางอย่างเจ๊งก็มีนะฮะคือ
เช่นอะไรบ้าง
<laughs> อย่างรายการทีวีอย่างเงี้ยที่เคยทำเนี่ยมันก็มีช่วงดีแล้วก็ช่วงที่ไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะไม่รู้นะนี่คือสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมคิดคือว่า
อืม ค่ะ
ทำอะไรก็ได้ที่ที่ ที่เราทำแล้วมีความสุข
อืม
อยากทำแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นมันเป็นประโยคนึงผมจำไม่ได้ใครพูดก็คือ เขาบอกว่า fail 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 แล้วก็ fail better
อ่า
ก็คือแบบว่า
ค่ะ
แพ้ล้มเหลว ล้มแล้วล้มอีกล้มมาเถอะล้มล้มมาเรื่อยๆแต่แต่ละครั้งที่ล้มอ่ะล้มให้มันน้อยลง
อืม
แพ้ให้มันน้อยลง
อืม นี่เราก็มีอีกเล่มหนึ่ง
ครับผม
คือเล่มนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
หนามาก
สมชื่อฮะ Think Big and Kick Ass <laughs> มันเป็นเรื่องราวของชีวิตของของคนนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็คือนักอสังหาริมทรัพย์
อืม ค่ะ ค่ะ
ชื่อดัง เป็นมหาอภิมหาเศรษฐีที่อเมริกา
ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็มีรายการทีวีเป็นของตัวเองด้วยชื่อ The Apprentice นะฮะอ่าแต่ผมว่าเขาไม่ได้เขียนเองก็คงมีคนเรียบเรียงให้
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้มีที่มาน่าสนใจมากครับ เขียนร่วมกันระหว่างโรนัลด์ทรัมป์กับบิลแซงเคอร์ โดยเริ่มจากการที่บิลเป็นเจ้าของบริษัทจัดงานสัมมนาเล็กๆ ขอให้ทรัมป์มาเป็นวิทยากร พร้อมเสนอเงิน หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐ แต่ก็ไม่สำเร็จ จึงต้องตามตื้อด้วยการส่งดอกไม้ให้ทุกวัน ในที่สุดทรัมป์ยอมแต่เรียกค่าตัวหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งบิลก็ยอมทุ่ม และเป็นแรงผลักดันให้บิลคิดการใหญ่ให้คุ้มกับค่าตัวทรัมป์ ในที่สุดทั้งสองก็ตระเวนบรรยายทั่วประเทศ จนบริษัทเล็กๆของบิลเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ มีรายได้กว่าร้อยล้านเหรียญต่อปี และกลายเป็นหนังสือเล่มนี้ในที่สุด สะท้อนแนวคิด ถ้าไม่คิดใหญ่ก็ไม่มีวันเป็นใหญ่
ตัวโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างหลงตัวเอง cocky ภาษาไทยคือเขาเรียกว่าอะไรเออ
กลางๆนิดนึงนะคะ
เออกลางๆชอบโอชอบอวดชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีมุมที่ดีๆของมันเหมือนกันคือคนนี้เราก็เคยล้มอย่างหนักคือเมื่อประสบปัญ่หาวิกฤตเศรษฐกิจ
ใช
เป็นหนี้เป็น
อืม
พันล้านเลยทีเดียวเนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าถ้าเขายอมแพ้ เขาก็จะไม่มีวันนี้ผมว่าสิ่งที่ได้ก็คือว่า คนเราล้มล้มได้แต่ แต่คุณต้องอย่าหยุดอย่าหยุดหายใจมีอีกหนึ่งประโยคที่ดีมากๆเลย
ค่ะ
จากโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ
ซึ่งผมไม่ได้เหลือเชื่อมากว่าเขาจะเป็นคนพูดคำนี้ออกมา <laughs> เขาบอกว่า be careful who you step on going up
อืม
because you meet the same people coming down
อืม
บอกว่า
แปลหน่อยค่ะ
ก็คือหมายความว่าช่วงที่เรากำลัง ขึ้น ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จอืม
โต อะไรเงี้ย คืออย่าไปกร่างอย่าไป อย่าไปทำอะไรไม่ดีกับกับคนที่เราแบบว่า
รอบตัว
คือควรจะดีคือควรจะดีกับทุกๆคนไม่ว่าเราอยู่ในช่วงขึ้น
อืม
หรือว่าลงก็ตามเพราะว่าช่วงที่สักวันหนึ่งพอคุณช่วงตกลงมาเนี่ย
ก็เจอคนเดิมๆอืม
คุณคุณก็จะเจอคนเดิมนั่นแหละแล้วถ้าแล้วถ้าคุณไปทำอะไรไม่ดีกับเขาไว้เนี่ยช่วงที่คุณดาวที่สุดแย่ที่สุดเนี่ย เขาจะไม่มาสนใจคุณเลย
อืม น่าสนใจมากผู้ชายคนนี้ผ่านอะไรในชีวิตเยอะมากนะทั้งขึ้นทั้งลงก็น่าจะมีบทเรียนอะไรเยอะมาก
มาก มากมาก ใช่ครับผม
อืม
แต่ว่าที่บางมีบางบทที่เราก็อาจจะไม่เห็นด้วยอย่างเช่นว่า
อืม
ถ้ามีใครแบบว่าแทงคุณข้างหลังนะหรือว่า ใครแกล้งคุณต้องเล่นงานกลับสองเท่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็คือเราต้องเลือกหยิบ อะไรอะไรที่คิดว่ามันเหมาะกับเราเราถึงเลือกมาอะไรเงี้ย
ค่ะ คุณพ่อเคย ล้มหรือว่าเคยทำอะไรผิดพลาดเราได้กำลังใจจากหนังสือหรือได้คำแนะนำจากหนังสือบ้างไหมคะ
อืมผมว่าก็ ผมว่าก็คือแทบทุกครั้งนะครับ คือมันอาจจะไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบเหมือนกับเป็นรูปธรรมมากเช่นว่า
อืม
เสียใจผิดหวังแล้วกลับมานั่งอ่านหนังสือเปิดปุ๊บเจอบทนี้อ๋อแล้วก็ กำลังใจกลับมามันไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่เราอ่านน่ะมันอยู่ในนี้หมดแล้วมีอะไรไหมที่เป็น จุดประกายหรือช่วยเรา
ค่ะ
ในยามที่เราแบบรู้สึกเฟลรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย จากหนังสือเล่มนี้จากหนังสือเหล่านี้
อืม
มันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ มองเห็นปัญหาเรื่องการอ่านของประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ผมว่าเป็น เป็น เป็นปัญหาใหญ่มากเป็นปัญหาที่ต้องแก้กันระดับชาติเลยทีเดียวถ้าคุณอยากจะให้เด็กเยาวชนหันมารักการอ่าน
อืม
พ่อแม่ครูต้องเป็นตัวอย่างและแรงบันดาลใจที่ดีถ้าที่บ้านมีแต่หนังสือ หนังสือดารา